ครับบนครับแปดหกห้าล่างหกสามครับ ผมก็ตายออรับแลครับผมเนาะเลขล็อกวงในครับแตกสามตัวครับแปดหกห้าครับผมเนาะ แม่สระบุรีครับหกห้าตรงตรงครับ
ามหลักที่สี่
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซีทางช่องพหัสคนเดิมครับมือนี้ครับ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
มาลุ้นเลขนะครับ เลขท้ายสามตัวครับ
เลขท้ายสามตัว
เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขหน้าออกหกศูนย์สองแล้วก็สองสี่เจ็ดนะครับ
หกศูนย์สองสองสี่เจ็ดบ่ถือจักโตเต็มกำมือ ยังบ่ถือ
เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
พหัสอยู่อยู่เด้อ
เลขที่ออก
ที่ออก
บ่เห็นพหัสลงคลิปคนเด้อ อะไรนะ
แปดสามสี่
สามหนึ่งแปดสาม
สี่
แปดสามสี่
สี่บ่
แปดสาม
โ
บ่มี
สี่
อ้มันมีสามสี่อยู่เด้อ
ไฟครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัว
บ่มีของแม่
อยู่ในอันนั่นก็เจ้าดิถือกอยู่
ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก แปด
แปดสามสี่
เนาะ แปดสามสี่
มีแต่สามแปดละละ
แปดสามสี่ครับ
คือบ่สามแปดให้ได้ลุ้นแน่เนาะ
อืม
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประ
เลขสี่ก็มาหลายอยู่ตัว
ก็ศูนย์สาม
จำหลักขึ้นมาใหม่
เลขหน้าออก
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออก
แปด
หก
รางวัลหลักใด
ศูนย์สามละลาย
ศูนย์สองแล้วก็สองสี่เจ็ดเลขท้ายสามตัวครั้งที่
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
โอ้อัน
หนึ่งออก
ครั้งสุดท้าย
นี้แปดสามหนึ่งยาย
แปดสามสี่ครับผมเนาะ
คือว่าแปดสามหนึ่งนี่ไข่นี่
มีแต่สามเจ็ดสาม
จะใช้อุปกรณ์ออก
นี่
แปด
รางวัลหลักที่สาม
แปดสามหนึ่งโอ้ย
มีแต่สามเจ็ดสามแปด
ค่ะ
หลายนี่ สองสี่เออ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เอายังไงเขาก็เห็นแปดสามแล้วล่ะ
เออแปดสองสี่ล่ะแปดสองสี่ เฮ้ย
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ไม่มีดอก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่หก
มีแต่สามแปด
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
สามแปดสามเก้า
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เอาให้ได้รุ่นแน่ยัง
เลขที่ออก เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับ ตัวไหนเอ่ย เปิดซ่าแท้
ท่านได้อ่านอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
ให้ได้รุ่นนะ
อะไรนะ
แปดแปดเก้า
เก้า
เอ้ย
แปด เก้า
เก้าแปด
เก้า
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 แปดเก้า
แปดเก้าก็ได้
เก้า
เออ
รุ่นดอก
แปด
พหัสเก้า
เก้า
เก้าแปด
แปด
ฟังนะคะ
เก้าครับผมเนาะเก้าแปด
เก้าอ้
รางวัลเลข
เก้า
า
เอา
ครับ
ว
ท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
รุ่นใกล้แล้วแปดสามเฮา บ่มี
เก้า
เก้าแปด
แปด
เก้า
เก้า
เต็มกำบ่ถือ
เก้าแปดเก้าเด้อ
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ
บ่มีดอกแปดเก้าแน่นี่
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
แปดมาแล้วแปด แปดมาแล้วแต่ว่าสิ
บ่ทัน
เงิน
แปดสิมา
ถือจัก
รางวัล
อีกบ่
รางวัล
รางวัลละ สองพัน บาท
บ่ทันถือจักรางวัล
ตัวเล็กห้ามอยู่
ว่าสิบ่ซื้อกะเขามากะซื้อนำเขาคือเก่า
เลขท้ายสองตัวมาแล้ว
แต่เบิ่งสิมีแปดหาที่เจ้าว่าบอเดอร์
มีดอกแปดหามีดอก
เออ
แปดสามเด้อรุ่นแปดสาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
เก้าสาม
ไม่ได้เห็น
ลาง
แปดเก้าบ่มีดอกมีแต่สี่เก้า
ถือคือเก่างวดนี่
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เอาคิ้วๆรอด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
เนาะตาเนาะ
อืม
ที่หนึ่งและหลักที่สี่
ออกให้มัน
ออกรางวัลเลขท้ายสอง
ส้น
คน
ตัว
ซาโลด
ถือ
อ้าวมาแล้ว
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย
คนถือ
เลขท้ายสองตัวครับ
สองตัวนะคะ หลักหน่วยคือ
ถือคนรอด
ไม่ได้เฮ
เนาะ
แพทย์หญิงภัสพรเจริญสกุลวงศ์ผู้
เลย
ผู้ใดถือก็ดีใจไว้แล้วจะออกมาให้ถือ
ช่วยเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ฝันว่าถือรางวัลที่
และ
เลขท้ายสองตัวมาแล้ว
หนึ่ง
คุณจักรชัยบุญยวัฒน์ผู้จัดการกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุน
เอา เอา
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาแล้ว
ให้ได้ยิ้มให้ได้เฮ
เลขท้ายสองตัว
โอ้ยแม่เอ้ย
ให้ได้เฮเด้อ
ออกมาเลยออกมาเลย
ถือคน
สาธุถึงในเลยเว้ยทุกคนเด้อ
รุ่นไทยกับรุ่นลาวรุ่นพ่อๆกันเดี๋ยวนี้
เออ
เอาออกมาป่ะเนี่ย
ได้เฮเด้อ
โปเช โปเช โปเช
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วัดเอาอยู่เด้ อ
เลข
เลขที่ออก
ที่ออก
เอียงหัน
หนึ่งสอง
หก
หกสาม
สาม
หกสามเล
โอ้ เลขวิ่งเขาเต็ม
ย
หก
เต็มครับ
วิ่ง
สาม
ถูกแล้
เราจะ
ว
วิ่งอย่างหกสามวิ่งอย่างหกสาม
วัด
เอาเลขวิ่ง
ตัวงวด
ซื้ออยู่เด้
สามกับหกหกสามครับ
สองพันห้าร้อย
เย
โอ้ยครับนิดนึง
หกสองหก
้
ล่าง
สามซื้อมือเศร้านี่นะ
หกสามคุณเนาะ
มือเศร้าว่าซื้อหกสามอยู่เด้
คือบอกเก้าสามคือบอกเก้าสามซะ
โอ้
ถือกอยู่
โอ้ยบอกเก้าสามนะ
อยู่
ครบแล้ว
ออกหกสามหมดซะว่า
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งจำนวน
หกสาม
ซื้อ
หนึ่ง
เย้
เก้าสามซื้อเจ็ดสามออกหกสามครับผมเนาะ
เลขวิ่งเข้าตรงๆ หกสาม
ท่านหยิบ
ล่างหกสามนะครับผม
แต่ว่าลอตเตอรี่บริซื้อหกสามคือบอก
เงินรางวัล
รุ่นต่อ
หา
ได้ทั้ง
รุ่นต่อครับผมเนาะล่างออกหก
นอนจังไหนมาฝันว่าจะคลองถือเลข
จะเปิดช่อง
สามครับ
ใหญ่
ให้ลูกบอล
รุ่นต่อนะครับ
โอ้ย
เป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เอา
อ้าวมา
สรุปได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งกับ
ล่างออกหกสามมีใครถูกบ้างครับ
สิบโต
ได้สามหมื่นได้ทุนแล้ว มาลุ้นกำไรกัน
ถือสองร้อยแล้วก็มาถืออีกสามหมื่น
กับรางวัลที่สองอยู่ในมือเออรางวัลที่หนึ่งอยู่ในมือ
ล่างออกหกสามเด้อครับผมเนาะ
กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะ
มาครับผม
รางวัลที่หนึ่งอยู่ในมือ
ลูกบอลครบแล้ว
หกสามมันอีกไหม
รุ่นแปดสามก็ได้หกสาม
บนออก
เอาห้าสามเลย
ได้ตัวสำรอง
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝา
น้อยใหญ่
เจ็ด
เจ็ด
ตลับทึบ
สาม
ห้าสาม
แสงที่บรรจุ
นอกเจ็ดสาม
บนออก
เจ็ดหก
หมายเลขไว้
ก็ได้
สาม
ภายใน
ศูนย์สามเจ็ดบน
เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัล
เฮ้ย ห้าสามเจ็ดตัว
ได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
ศูนย์สามเจ็ดนะบนนะ
เอาเจ็ดสามสามเจ็ดไปเลย ถึงที่ได้เฮ่ไหม
ออกมา
แปดสามก็ได้
เนาะ
รางวัลที่หนึ่ง
เมียนเจ้า
มาแล้วครับผม
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ห้าสามก็ได้ แต่ว่าหา
เลข
อยู่ใส่เด้
เลข
ที่ออก
อ หารับอยู่
ยังละบันเนี่ย
เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวเจนเย็น
ตายไม่เห็นหง
เอียงอันเก้า
เก้า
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 สี่
สี่
แปดหกห้า
หกห้า
พอเมียน
เก้าสี่
แปดหกห้า
แปดหกห้าโอ้
แปดหกห้า
ห้า
นะคะ
แปด
โอ้
หก
ย
ห้า
มากันนั่นบอกเจ็ดหกห้า
งวดวันก้อนนี่บ่ออกงวดนี้มาออก
ห้าร้อย
งวดนี้มาออกทุกคน
แปด หกห้า
โอ้ยบ่ได้ละเนาะ
แม่สระบุรีหกห้าบนตรงๆครับผมเนาะ
เลขวิ่งอีกแล้วหกห้า
ห้า
ให้เจ็ดหกหาเลขออกแปดหกห้าครับผม
ดูด้วยรางวัลที่หนึ่งนะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
คือบอออกสาม
นี่ครับ
โอ้
จำนวนสอง
ซื้อแปด
ย
รางวัล
สามห้า
เลข
หกบนหกล่างเนาะนี่นะ
โอ้ ย
เก้าเก้าสี่
ล่างออกหกสามบนออกหกห้าไหม
หก เก้าเก้าสี่แปดหกสี่
โอ้โห
แปดสามห้าเมีย
เก้าเก้าสี่แปดหกหก
นี่ครับผมเนาะ
เก้าเก้า
ล่าง
ล่างหก
สี่
ร้านเจ้าของถือร้ายเราบอกไปเอาเลขนั้นเด็กน้อยบ่ไป
สามบนออกหกห้า
อัน
ออกแปดหกห้าล่างออกหกสามครับ เจ้าแรกครับผมเนาะของพี่ต่ายอรับแลครับแปดหกห้าครับเลขล็อกวงในนะครับเข้าสามตัวตรงครับผมเนาะนี่ครับแปดหกห้าเข้าสามตัวตรงนะครับ ต่อมาครับ แม่สระบุรีครับหกห้าบนครับเข้าตรงๆครับผมเนาะหกห้าบนครับเข้าตรงๆครับนี่ครับเลขออกแปดหกห้าครับ หกห้านะครับผมเนาะ เลขปณีครับเลขปณีหกสามหกห้าครับหกสามหกห้าครับ เข้าบนล่างครับผมเนาะเลขปณีครับ เลขวิ่งเงินล้านครับ มาที่ห้านะครับนี่ครับให้หามาเลขออกหกห้าครับ ของลุงโชคดีครับหลักร้อยครับเนาะ หลักร้อยแปดครับผมนี่ครับเขามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับผมเนาะนี่ครับ ให้หกสามครับผมนี่ครับ หกสามบนออกหกสามล่างครับ แม่ใจดีกทมครับผมเนาะชุดเต็มครับห้าหกหกห้าครับผมเนาะเด่นที่หกกับห้าครับมาบนล่างครับหกสามตรงๆครับ นี่ครับ ต่อมาครับต่อมา นี่ครับผม ชุดคัดเน้นนะครับแม่สารคามครับผมเนาะการเล่นสองตัวก็เข้าที่ห้าหกหกห้าครับผมเนาะ นี่ครับแม่สารคามครับ พี่กทมครับเด่นบนล่างครับนี่ครับ บนก็หกล่างก็หกนะครับให้สามกับหกมาสองตัวครับให้หกห้าล่างครับผมเนาะนี่ครับ เน้นหกห้าล่างออกหกห้าบนนะครับ ต่อมาครับพี่ทอพารวยครับผมเนาะหกสามล่างเข้าตรงๆครับหกสามล่างเข้าตรงๆนะครับ ชุดบนครับเนาะหลักร้อยครับมาที่แปดครับ แปดหกสองครับ สูตรเดินดีห้ากับหกครับผมเนาะห้าหกเจ็ดมาทั้งสองตัวครับ เลขวิ่งคนผู้น้ำหนาวครับสามกับห้าครับผมเนาะมาบนล่างครับสามกับห้าครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่แสบครับผมเนาะเจ็ดกับแปด แปดมาหลักร้อยครับ ผมพี่ตายออรับแลครับผมเนาะเลขล็อกล่างครับนี่ครับสามหกหกสามครับห้าหกหกห้านะครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะมีใครถูกบ้างครับผม กับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ